สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Rule of Tan Channel หายไป 2 เดือน ก็จริงๆ มีหลายเรื่องที่ทำให้ไม่ได้มาทำคลิปนะครับ ก็หลังจากนี้น่าจะเริ่มทยอยๆมาทำคลิปเรื่อยๆแล้วนั่นแหละ ทีนี้วันนี้เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังพร้อมกับพาชม setup ใหม่คร่าวๆบ้างดีกว่าว่า 2 เดือนที่ผ่านไปมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับผมที่ไม่ได้ออกมาทำคลิปตรงนี้เนี่ยอ๋อแล้วก็จริงๆ 2 เดือนที่หายไปเนี่ย คือไม่ได้หายไปขนาดว่าขาดการติดต่อจากโลกโซเชียลไปเลยนะ ยังอัพงานใน Facebook อยู่บ้างนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่บ่อยก็ตาม ก็อย่าลืมไป follow Facebook แล้วก็เช็คผลงานเรื่องภาพถ่ายใน Facebook กันด้วยนะครับ ที่ www.facebook.com/ruleoftan แล้วก็หาเป็นเพจก็ได้เพจชื่อ ruleoftan แล้วก็ apostrophe s นะครับผมโอเคอย่างแรกเลยต้องขอโทษจริงๆ เพราะว่างานมหาลัยค่อนข้างเยอะมากนะครับ แล้วก็พวกโปรเจกต์งานกลุ่มอะไรพวกนี้ก็เข้ามาเรื่อยๆเนาะเราก็เลยไม่ค่อยได้ทำวิดีโอ อย่างต่อมาคือเราก็เริ่มมีโปรเจกต์อะไรกับโต๊ะคอมแล้วนะครับ ก็อย่างอันนี้ผมก็เปลี่ยนพวกเปลือกนอกคอม พวก appearance ของคอมใหม่หมดเลย แล้วก็เปลี่ยนไส้ในเล็กน้อยด้วยนะครับ ก็คือง่ายๆเหมือนประกอบหรือว่าทำโปรเจกต์ประกอบคอมเครื่องหนึ่งขึ้นมาใหม่นั่นแหละ เดี๋ยวไว้พาชมกัน แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยโต๊ะ setup อะไรพวกนี้ยังวางเปลี่ยนตำแหน่งการวางไว้หมดทั้งหมดเลยนะครับผมในห้องก็เปลี่ยน layout ทั้งหมดเลยมีการจัดห้องใหม่หมดอะไรพวกนี้ก็ใช้เวลาไปเยอะพอสมควรเหมือนกันคีย์บอร์ดก็เปลี่ยนใหม่เมาส์ก็เปลี่ยนใหม่ แล้วก็จอก็ตอนนี้ calibrate แล้วเรียบร้อยนะครับ มี colorimeter ติดบ้านแล้วงานก็น่าจะเป็นมาตรฐานมากขึ้นในอนาคต แต่ส่วนมือถือเนี่ยตั้งแต่คลิปรีวิว OnePlus 9 Pro ผมก็ Daily Drive OnePlus 9 Pro มาแทบจะตลอดนะครับผม ไม่น่าจะมีเอามาอัปเดตในอนาคตละ เพราะว่าตอนที่รีวิวไป patch นั้นเนี่ย ตัว OnePlus 9 Pro ก็ค่อนข้างทำทุกอย่างได้ตามที่มันสมควรจะทำได้แล้วเนาะก็น่าจะไม่มี follow up review อ๋อมีอีกเรื่องนึงที่อยากจะมาอัปเดตแล้วก็อยากจะเล่าประสบการณ์ให้ทุกคนฟังก็คือได้ฉีดวัคซีน COVID-19 เข็มแรกไปแล้ว ก็เป็น Moderna นะครับ เป็นของ Moderna เป็น mRNA หรือ Messenger RNA เนาะแล้วก็จริงๆก็ไปเที่ยวมาหลายที่อยู่นะ แล้วก็ไปไล่กินนู่นนี่นั่นมานะครับผมแล้วก็ฝึกทำอาหารคร่าวๆเพิ่มขึ้นอะไรประมาณนี้ก็เลยไม่ค่อยได้มาทำคลิปเลย 2 เดือนที่ผ่านมานะครับผมสปอนเซอร์ก็ยังไม่ค่อยมีเพิ่มมาเท่าไหร่นะ แต่ว่าก็นั่นแหละนี่คืออัปเดตภายใน 2 เดือนคร่าวๆของ Rule of Tan Channel นะครับ เดี๋ยวเราพาดู setup โต๊ะก่อนคร่าวๆดีกว่า โอเค ตอนนี้โต๊ะผมเนี่ย จากถ้าเคยดูคลิปก่อนหน้านี้เนาะคลิป OnePlus 9 Pro ด้วยทั้ง 2 อันก่อนหน้านี้เลย ตัวทาง Desktop PC ผมจะวางในลักษณะหันตูดออก หรือว่าหัน I/O ออกนั่นแหละ ผมรู้สึกว่าตรง setup แบบนั้นเนี่ย มันทำให้เราเข้าถึง I/O ของคอมพิวเตอร์ง่ายกว่า ก็คือจะเสียบจะดึงอะไรออกก็ง่ายนะครับผมแต่ว่าสิ่งที่มันทำได้ไม่ดีเนี่ยคือเรื่องการจัดการพวกสายอะไรพวกนี้เนาะก็เป็น trade-off กันไปแล้วกันนะครับ แล้วก็คือผมก็อยากจะเห็นตัวฝาข้างเครื่องไง ก็เลยต้องหันออกมาเป็นฝั่งซ้ายมือของตัวคนนั่งนะครับ ก็ไม่ค่อยมีใครเซตแบบนี้เนาะ แล้วพอเซตไปเซตมาเนี่ยก็เริ่มเบื่อนะ เพราะว่าเซตทั้งเครื่องที่ญี่ปุ่นแล้วก็เครื่องที่ไทยมาเป็นปีแล้ว ก็เลยเปลี่ยนกลับไปเซตแบบ traditional บ้างนะครับ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยยังเปลี่ยนเคสใหม่อีกเพราะว่าตัวเดิมเนี่ยค่อนข้างใหญ่สูงกินที่แล้วมันทำให้รู้สึกอึดอัดเวลานั่งโต๊ะนะครับผมก็เลยเปลี่ยนเคสใหม่ด้วย แล้วก็เนื่องจากว่า Space ไม่ค่อยพอเริ่มมี DaVinci Resolve Speed Editor มี หูฟังเพิ่มมาอีกตัวนึงอะไรพวกนี้ Space บนโต๊ะก็เริ่มไม่พอเลยลดขนาดคีย์บอร์ดลงเหลือ 96% นะครับ ก็ไปจับจอง Keychron K4V2 มาที่เป็นกระแสอยู่ตอนนี้นะ โชคดีมากๆที่จับจองได้มาในเว็บไซต์ แล้วก็เมาส์ด้วยความที่ผมมีปัญหากับเรื่องเมาส์สวิชพังบ่อยมากนะครับ ก็เลยหลังจากที่ได้ลอง ASUS ตัวไม่แน่ใจตัวไหนเดี๋ยวแปะให้ดูแล้วกัน ที่ไทยเนี่ยตัวหนึ่งนะครับ ก็เป็นตัวนั้นเป็นตัวที่เปลี่ยนสวิตช์ได้เนาะแต่ว่าไม่ได้ก็เป็น hot swappable แหละ แต่ว่าถ้าจะเปลี่ยนก็ต้องไขควงขันไขควงไปก่อนใช่ไหม แต่ว่าตัวที่ซื้อมาใหม่เนี่ยคือ ROG Chakram Claw นะครับ ก็คือเป็นเมาส์มีสาย แล้วก็สามารถเปลี่ยนสวิตช์ได้เป็น modular ทั้งตัว แล้วก็จัดการเปลี่ยนสวิตช์ไปแล้วเรียบร้อย ลองมาหลายตัว อยากจะมาเล่าเรื่องสวิตช์เมาส์ให้ฟังเหมือนกัน ไว้มีโอกาสแล้วกัน แต่ว่าก็เป็นเมาส์ที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นะครับ เป็น ASUS ROG Chakram Claw แล้วก็เปลี่ยนคีย์บอร์ดเป็น 96%เนี่ยมีข้อดีอย่างหนึ่งคือ ช่วงนี้เล่นเกมบ่อยนะครับ เล่น Microsoft Flight Simulator บ่อยก็ต้องมีจอยสติ๊กตัวนี้มาด้วยนะครับ เป็น Thrustmaster ของจำลอง A320 ก็คือถ้าโต๊ะมันแน่นมากๆเนี่ยมันก็จะไม่มีที่วาง ก็เลยต้องจัดโต๊ะให้มันค่อนข้างเรียบร้อยหน่อยจะได้มี การปรับแล้วก็เลื่อนให้มันเข้าที่ได้เนาะลำโพงในการทำงานนะใช้เป็น Creative Pebble เหมือนเดิม แล้วก็หูฟังก็ยังเป็น CD 900 ST นะครับ แล้วก็หูฟังฟังเพลงก็ยังเป็น ATH A1000X จอก็ยังเป็น Pixio PX 277 Prime เหมือนเดิม แต่ว่าเพิ่มเติมคือ Calibrate ด้วย Spyder 5 และกับ Display Cal แล้วเรียบร้อย Audio Interface ก็เป็น Presonus Studio 24 เหมือนเดิมนะครับผม ก็นั่นแหละเนี่ยคือ setup โต๊ะคอมของผมง่ายๆคร่าวๆนะ ส่วน setup คอมของผมอัปเกรดขึ้นพอสมควรเหมือนกันนะครับ เคสผมเปลี่ยนจาก Corsair 560X มั้งถ้าจำรุ่นไม่ผิดนะ เป็นเคสที่เป็น Temper Glass 4 ด้าน มันดูรกไปหน่อย เพราะว่ามันเป็น Temper Glass 4 ด้านไง คือผมไม่ได้เป็นคนที่จัดสายแบบเก่งมากอะไรนะครับ ก็คือด้านที่เป็นด้านเก็บสายเนี่ยไม่ได้ผมไม่ได้ทำให้มันสวย เพราะฉะนั้นถ้าเป็น Temper Glass 4 ด้านแล้วถ้าวางแบบวางด้านที่มันเก็บสายให้ตัวเองเห็นบ่อยๆเนี่ย ก็จะน่ารำคาญ แล้วก็นอกนี้มันยังสูงใหญ่ แล้วก็กินที่นะครับ แล้วก็พื้นที่ข้างในเคสเนี่ย organize อะไรพวกนี้มาไม่ค่อยดี แล้วก็มีปัญหาเรื่อง airflow ด้วย ก็เลยโอเค เปลี่ยนเคสใหม่แล้วกัน ความคิดแรกคือจะเปลี่ยนเคสใหม่อย่างเดียว แต่ว่าพอลองเลือกเคสดูแล้วเนี่ย ตอนแรกดู NZXT H510 ไว้ด้วยอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ดูพวก internal ข้างในเครื่องเนาะ โอเค บอร์ดเราดูมันดูเก่าไปหน่อยตัว X5 X470 Wi-Fi 7 ตัว 50 ปีของ Aorus แล้วก็มีตัวชุดระบายความร้อนเนาะ ตัวเดิมเป็น Scythe Fuma 2 นะครับ ก็เปลี่ยนใหม่หมดเลย ก็แทบจะรีวิวคอมใหม่หมดเลยแหละ ตอนนี้คอมก็เลยเป็นเคสใช้เป็น Corsair ตัว 4000D Airflow นะครับ แล้วก็ใช้ชุดน้ำเป็น AIO ของ Deepcool 280EX Castle แล้วก็ใช้ CPU เป็น Ryzen 9 5900X เหมือนเดิม แล้วก็ใช้ RAM 64 GB เหมือนเดิม แต่ว่าเปลี่ยนเมนบอร์ดใหม่จาก Aorus X470 ไอตัว Gaming Wi-Fi 7 50 ปี เป็น ASRock X570 Taiji นะครับ ประมูลมาจาก Yahoo Auction ได้มาถูกมากๆ โคตรโชคดี แล้วก็ เปลี่ยนการ์ดจอใหม่เนาะจากอันเดิมก็ตั้งแต่กลับมาญี่ปุ่นก็ 6700 XT เนาะ3070 เสร็จแล้วก็มาตัวนี้เป็น 3080 Strix นะครับก่อนหน้านี้ก็ลอง 6800 XT มาแล้วแต่ว่าไม่ค่อย work เท่าไหร่เล่นเกมดีมากแต่ว่าทำงานไม่ค่อย work เท่าไหร่มันไม่เชิงไม่ค่อย work เท่าไหร่หรอกแต่ว่ามันเชิงทำมันคิดทำงาน DaVinci Resolve ได้ไม่ดีเท่าการ์ด NVIDIA ที่อยู่ในรุ่นต่ำกว่าแหละก็เลยตอนนี้กำลังปล่อยอยู่นะครับแล้วก็เลยไปเอา 3080 Strix มาใช้ถูกใจมากๆ setup นี้แหละนะน่าจะใช้ไปอีกสักพักใหญ่ๆเลยแล้วก็คอนเซปต์การจัดคอมถ้าดูใน insert จะเห็นเลยว่าเน้นความแบบความเรียบขึ้นกว่าเดิมเยอะมากๆแล้วก็ดูความสมัยใหม่ทันสมัยพยายามจัดสายให้ได้ดูดีที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วแล้วก็ใช้สายถักเข้ามาช่วยทำให้ตัวเครื่องดูเรียบร้อยนะครับผมอันนี้ก็คือโปรเจกต์คอมประกอบเครื่องปัจจุบันของผมอ๋อที่สำคัญที่สุดคือ OS Windows 11 เรียบร้อยนะครับเจิมก่อนแล้วเรียบร้อยก็ถ้าถามว่าใช้เลยดีไหมในระดับ end user เนี่ยถ้าคุณไม่ได้เป็นคนที่ specialize ด้านการทำงานอะไรบางอย่างหรือว่าคุณเป็นคนที่รำคาญกับเรื่องความแปลกๆความ ไม่เสถียรของระบบปฏิบัติการได้โอเคคุณก็คู่ควรจะอัพแล้วก็ใช้งานจริงๆนะครับอันนี้ที่ผมใช้ Windows 11 เนี่ยคือใช้จริงๆนะใช้ทำงานจริงๆใช้ browse เว็บอะไรพวกนี้จริงๆนะครับใช้แบบในชีวิตประจำวันจริงๆนั่นแหละก็พูดได้เต็มปากนะว่าคิดว่า Windows 11 ดีกว่า Windows 10 พอสมควรในหลายๆด้านนะครับแต่ว่าก็ยังมีเรื่องที่ต้องปรับปรุงอยู่เนาะเรื่อง user interface อะไรพวกนี้ก็รอให้มันเข้าที่เข้าทางขึ้นกว่านี้ก็ยังไม่สายไปสำหรับคนที่ไม่ได้รับได้กับเรื่องความไม่เสถียรหรือว่าบั๊กอะไรหลายๆตัวโอเค Keychron K4V2 เนี่ยเดี๋ยวจะมีรีวิวให้แต่ว่าเดี๋ยว preview ฟังคร่าวๆก่อนแล้วกันเป็นคีย์บอร์ดที่ ergonomic แปลกๆ layout ก็แปลกๆนะครับไม่เหมือน 96% ตัวอื่นแล้วก็คือข้อดีของมันคือมันเป็น hot swappable keyboard ที่ราคาถูกมากๆถ้าเราสั่งจากเว็บตัว Keychron ตรงๆนะครับแล้วก็ดีไซน์ภาพลักษณ์อะไรพวกนี้เนี่ยดูดีทีเดียว Keycap ที่แถมมาให้เป็น ABS แต่คุณภาพค่อนข้างดีมากก็รอชมรีวิวเต็มๆแล้วกันแต่เอาเป็นว่าผมค่อนข้างประทับใจกับคีย์บอร์ดตัวนี้พอสมควรโดยเฉพาะเมื่อพูดถึงราคาด้วยแล้วนะครับผมก็น่าจะหลังจากคลิปนี้ไม่นานนะรีวิวคีย์บอร์ด Keychron K4V2 โอเคทั้งหมดนี้ก็คือประมาณอัปเดตเรื่อง System แล้วก็ Setup อะไรพวกนี้สำหรับตัวโต๊ะคอมของผมนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือผมสั่ง WF 1000X Mark IV ไปแล้วเรียบร้อยสลักชื่อ Rule of TAN ด้วยแล้วก็รอของมาส่งก่อนแล้วเดี๋ยวน่าจะได้มาทำรีวิวนะครับแต่ว่ารอมานานละสั่งไปตั้งแต่25 June นะครับวันนี้วันที่3 July ละก็ยังไม่มาสักทีก็ได้ข่าวว่าของมันขาดตลาดเนาะสื่อในเมืองไทยก็น่าจะได้รีวิวกันหมดแล้วนะครับวันที่ผมได้ของพอดีเนาะประมาณนี้แหละก็อันนี้สำหรับ setup แล้วก็ผมได้ฉีดวัคซีน COVID-19 ของ Moderna มาแล้วเรียบร้อยเข็มแรกเข็มเดียวนะเข็มที่2ก็วันที่23มั้ง July ถ้าจำไม่ผิดโอเคก็เผื่อจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่น่าจะได้ฉีด Moderna ในช่วงปลายปี 2021 ที่ประเทศไทยที่โรงพยาบาลเอกชนนำเข้ามาเองนะครับซึ่ง มันควรจะเป็นของที่ทุกคนได้ฉีดไหมอะก็ตอนฉีดนี่เป็นการฉีดยา <laughs> หรือว่าฉีดวัคซีนที่เจ็บน้อยที่สุดในชีวิตแล้วมั้งเพราะว่า คือก็แทงไปแป๊บเดียวอ่ะอันนี้ต้องบอกว่าทางมหาลัยเป็นคนจัดให้นะครับในญี่ปุ่นจะใช้วัคซีน2ตัวเป็น messenger RNA ทั้งคู่จริงๆมี AstraZeneca ที่สั่งมาด้วยที่เป็น viral vector วัคซีนแต่ว่า AstraZeneca เนี่ยญี่ปุ่นไม่ใช้เพราะว่าเคยฉีดแล้วเคยฉีดทดลองแล้วมีการเกิดลิ่มเลือดนะครับก็เลยส่งไปแจกไต้หวันแล้วก็ล่าสุดส่งไปแจกไทยแล้วเรียบร้อยก็ตอนนี้ก็เหลือแต่ไฟเซอร์กับ Moderna ซึ่งไฟเซอร์เนี่ยมีจำนวนที่เยอะกว่านะครับเยอะกว่ามากๆอ่ะจำนวนไม่ได้แต่ว่าเยอะกว่ามากๆ Moderna เพิ่งสั่งเข้ามาล็อตที่ผมฉีดคือล็อตแรกของ Moderna ที่เข้ามาในญี่ปุ่นเลย Moderna ที่ผมฉีดวันแรกเนี่ยผลข้างเคียงหลังจากฉีดเนี่ยไม่มีนะครับฉีดแล้วต้อง waiting time ประมาณ15นาทีถ้าเคยฉีดวัคซีนแล้วมีอาการแรงๆเนี่ยก็ต้องรอประมาณ30นาทีพอฉีดเสร็จแล้วเนี่ยก็พอรอเสร็จ ก็กลับบ้านวันแรกที่ยังไม่ได้นอนเนี่ยไม่มีอาการอะไรเลยนะครับแขนก็เจ็บแต่ว่าไม่มากเท่าไหร่แต่พอวันที่2เนี่ยเริ่มปวดแขนมากขึ้นแล้วก็ช่วงกลางๆวันเนี่ยเริ่มมีไข้ตัวรุ่มๆกินพาราไป1เม็ดก็เป็นไข้อยู่ประมาณ3ชั่วโมงแล้วก็หายเลยแล้วก็หลังจากเป็นไข้เนี่ยอาการเดียวที่มีคือปวดแขนนะครับแล้วก็ปวดแขนอยู่วันเดียวแล้วก็หายหมดเลยว่ากันว่าตัว messenger RNA ที่ทำหน้าที่เป็นตัว carry ของ spike protein ในตัววัคซีน mRNA เนี่ยจะสลายไปในช่วงประมาณนี้แหละประมาณ 2-3 วันหลังจากฉีดถ้าจำไม่ผิดนะซึ่งก็ประมาณพอดีเป๊ะกับจังหวะที่ผมมีอาการเรื่องปวดหัวตัวร้อนนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็หายไปเลยก็สำหรับผมถ้ามีคนถามว่ามีคนเคยถามว่าผมกังวลไหมได้ฉีด A messenger RNA คือผมเท่าที่ผมได้ลอง research มาในระดับหนึ่งนะมันไม่ได้ดูอันตรายครับมันคือวัคซีนมันคือถ้าคุณคิดว่า AstraZeneca หรือว่า Viral Vector Vaccine เนี่ยไม่อันตราย Messenger RNA ก็น่าจะไม่อันตรายเหมือนกันเนาะเพราะว่าหลักการมันคล้ายๆกันแค่ตัว Viral Vector Vaccine เนี่ยมันจะมี additional step ในการที่ไปเขาเรียกว่าอะไรอะไปแพร่ตัว spike protein เพื่อสอน antibody ในร่างกายเราให้ผลิต antigen เข้ามาสู้กับตัวไวรัสมากกว่า mRNA หรืออยู่ 1-2 ขั้นตอนถ้าผมจำไม่ผิดเพราะฉะนั้นผมโอเคกับการฉีด mRNA แล้วก็อยากให้คนไทยได้ฉีดนะเพราะว่าประสิทธิภาพมันในผลการทดลองอะไรพวกนี้ค่อนข้างดีก็รอดูเข็ม2แล้วกันเพราะว่าเท่าที่อ่าน research มาเนี่ยเหมือนว่าเข็ม2จะหนักหน่วงแล้วก็โหดกว่าเข็มแรกนะครับผมก็ประมาณนี้แหละสำหรับประสบการณ์การฉีด Moderna เอาเป็นว่าไม่ค่อยมีปัญหาอะไรแล้วกันนะครับมีแค่ไข้ขึ้นประมาณ3ชั่วโมงแค่นั้นเองแล้วก็หายแล้วเรียบร้อยตอนนี้ปกติดีนะครับใช้ชีวิตตามปกตินะก็ประมาณนี้แหละนะครับผมก็ไม่มีอะไรละเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าลาไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้าอย่าลืมติดตาม Rule of TAN ด้วยนะครับผมกด subscribe กดไลค์กดกระดิ่งแล้วก็อย่าลืมไปเช็คเพจ Facebook แล้วก็ Instagram rule_of_tan ด้วยนะครับผมวันนี้ผมแทนจาก Rule of Tan Channel ลาไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ